สวัสดีทุกคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไกด์ด่าน RI-4 ทีมที่ใช้ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ เรามาดู step กันเลย เริ่มมาก็ให้ระวัง vanguard เด้ง
人一倍
ดี พีก่อนสองตัว
頑張っちゃいますよ。はい。ビーエスダブリューの皆さんの顔に
อย่าลืมนะว่าเวลาวางข้างเห็ดเนี่ย
泥を塗るわけにはいきません。
มันจะได้ค่า defense เพิ่มนะครับสำคัญมาก
各自配置につけ。
แล้วก็เดี๋ยวทยอยตัดเห็ด
何でしょうか。このハルバードの鋭さは
เดี๋ยววาง sniper ข้างล่างก่อนเลยตัว
伊達じゃありませんよ。やります。
ตรงนี้พอเราตัดเห็ดเนี่ย เราอย่าเพิ่งวางตัวละครนะ เราวางตัดเห็ดอันนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราวางตัวละครแล้วมันจะตัดไม่ได้
手加減はします。貫く。
โอเคเรียบร้อย คราวนี้วาง sniper ด้านขวา
ううん、聞いてるよ。
ก็ตัดเห็ดตรงนี้ด้วย ลืมไปช้าไปนิดหนึ่ง
私は一歩も引きません。
ก็ยังได้อยู่
何でしょうか。
ก็วาง medic นะครับ
治療の準備を。
มันจะ heal ได้ทั้งตัวแท้งข้างล่างแล้วก็ sniper ด้านบนเลย คราวนี้วาง sniper อีกตัวข้างบน
早く逃げた方が。貫く。動かないで。
ก็วางการ์ดนี่แนะนำเป็นพวกการ์ดโจมตีเดี่ยวนะครับเดลันท่าก็ได้
了解しました。
แล้วก็ข้างล่างนี้วาง medic
よいしょ。絶対許しません。
เดี๋ยวช่วงท้ายด่านมันจะมีตัวปลาหอกมา
何でしょうか。
มันจะปา sniper ไง
一撃を食ら
ต้องเอา medic มาค้ำไว้ แล้วก็ vanguard ตัวนี้ขายได้เลยนะครับ
備えは万全です。
เอาวางเป็น เอ โอ อี การ์ดจริงๆเราไม่ได้
どっか
fix นะเป็นตัว damage
この戦いを止め手加減はしませんよ。
ด้านล่างตัวหนึ่ง แล้วก็ vanguard ตัวนี้เปลี่ยนเป็น defender
オラオラ。
อันนี้คือ setup เรียบร้อยละ ข้างบนเนี่ย พวกจระเข้นะครับ เวลามันโดนบล็อก defense มันจะเพิ่ม
手加減はしませんよ。
เพราะฉะนั้นก็ใช้แผนไม่ต้องบล็อกนะครับ เอา sniper มายิง เอาการ์ดมาฟันให้ตายเลยก็ได้ เพราะว่ามันเดินช้าไง มันโจมตีไปแล้วก็เดินไปด้วย ข้างล่างศัตรูมาเยอะก็เอาเอ
絶対許しません。
วี การ์ดมาด้วย
動かないで。
เดี๋ยวผมต้องกด skill medic ช่วยนะ
怖もっと早く曲が言えるように手伝います。
เพราะว่า medic ผม เลเวลน้อยนะ อี หนึ่ง เลเวลสามสิบเอง ที่ อี ศูนย์ นะครับ น้อยมาก
私は一歩も引きません。
ถ้าอีหนึ่ง ก็จะ heal แรงกว่านี้หน่อย
ポツからどうした。
แต่คิดว่าทุกคนน่าจะพอเห็นภาพละ
怒ってる。
ก็ผ่านแล้วนะครับ ไม่ยาก เอาไปปรับได้